ลองชิมก่อนปะ
เขาชิมได้
ได้ชิมได้
เพราะว่าบ้านเกิดเราอยู่ที่ฮอกไกโดใช่ไหม ถูกต้อง นี่ฮงจินไปเลย
เป็นไง
เออ
จากการที่แหล่งวัฒนธรรมของเยาวราชนะคะ ซึ่งเป็นย่านชุมชนชาวจีนเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวจากนานาประเทศนะคะ มากมายเลย รวมไปถึงพี่น้องมุสลิมของเราด้วย วันนี้นะคะ RCT Racing Car Variety นะคะ จะพาผู้ชมทุกท่านไปรับชมกันว่าอาหารที่พี่น้องมุสลิมจะสามารถทานได้นะคะ มีอะไรบ้าง โดยข้อกำหนดของอาหารที่มุสลิมจะทานได้เนี่ยก็จะต้องเป็นอาหารฮาลาลซึ่งอาหารฮาลาลเนี่ยก็คืออาหารที่ไม่มีสิ่งต้องห้ามเจือปนนะคะ จะมีข้อกำหนดดังนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ ก็อยู่กันที่น่าจะเราได้นะคะ จากบรรยากาศว่าแน่นอนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดเยาวราชวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาตะลุยของกินนะคะ ใน night market ของเยาวราชนะคะ มาดูกันว่าเราจะพาไปกินร้านไหนบ้าง แต่ว่าหลักๆนะคะ ก็น่าจะเป็นในส่วนของของหวานเนาะ
ของหวาน
ของหวานแล้วก็อาจจะเป็นร้านปลาหมึกย่างนะคะ ที่ทางร้านเนี่ยขายแค่ปลาหมึกย่างอะไรเงี้ย แต่ว่าร้านนี้จะบอกว่าเด็ดมาก
เจ้าเด็ดจริง
มากินที่นี่เท่านั้นเลยนะคะ มาติดตามกันว่าวันนี้คิวจะยาวสมกับที่เราเล่าไว้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันนี้เท่าที่ดูบรรยากาศเนี่ยก็คือคนก็เยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าอาจจะยังแบบไม่แน่นมากเนาะ ใช่ ร้านของหวานเนี่ยก็มีตั้งแต่แบบไอติมเนาะของหวานไทยซาริมหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ จริงๆก็เยอะมากไอติมก็มีหลายแบบนะคะ ซึ่งไอติมที่เยาวราชเนี่ยที่บอกว่าเด็ดเพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นไอติม homemade แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบชอบเป็นไอติมนมหรือว่าซอเบต์หรือว่าเชอร์เบตอะไรเงี้ยก็จะมีหลาย ๆ ร้าน แล้วก็จะพยายามพาทุกคนไปดูนะคะเผื่อแบบใครชอบแบบไหนก็จะได้มาเลือกทานกัน
ใช่
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ กับร้านไอศครีมโฮมเมดนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยมีชื่อว่าไอศตรีทเป็นร้านไอศครีมรถเข็นเจ้าดังในถนนเยาวราชเลยนะคะ ตัวไอศครีมโฮมเมดเนี่ยก็จะมีหลากหลายรสชาติให้เลือกกันเลยค่ะ
ลองชิมก่อนปะ
เขาชิมได้
ได้ชิมได้
เดี๋ยวขอเขาชิม
อันนี้เราเริ่มกันที่ร้านแรกนะคะ ชื่อร้านไอศกรีม Thai Street นะคะ ซึ่ง recommend โดยน้องเล็กของเรานั่นเองนะคะ น้องเล็กของเราบอกว่าร้านนี้เด็ดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะลองเชื่อน้องนะคะ ซึ่งจริงๆเขามีหลายรสมาก แต่ว่ารสที่วันนี้เลือกมาจะเป็น salted caramel นะคะ ใช่ แล้วก็อีกรสหนึ่งที่อยากแนะนำให้หลายๆคนลองนะคะ ก็คือรส mixed berry นะคะ ก็สดชื่นเหมือนกันลองได้ค่ะของน้องนินเป็นรสอะไรคะ
เป็นรสฮอกไกโดชีสเค้กค่ะ
เพราะว่าบ้านเกิดเราอยู่ที่ฮอกไกโดใช่ไหม
ถูกต้อง
นี่ฮงจินไปเลยงง สำหรับสายวัยรุ่นนะคะสายคอนเทนต์ก็คือแค่มาซื้อไอติมนะคะปุ๊บฉากหลังปุ๊บอย่างนี้คือได้หนึ่งแล้วนะคะหนึ่งคอนเทนต์
รสแสงปุ๊บ
รสแสงปุ๊บ
ดีเลย
ปึ้ง taste ดีเลยหนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหนกันคะพี่นัท
ตอนนี้นะคะเรากำลัง จะเดินไปตามหาร้านปลาหมึกย่างในตำนานที่เราพูดถึงนะคะ ก็อาจจะต้องฝ่าคนเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าร้านจะอยู่ค่อนข้างลึกนะคะ ตรงนี้เนี่ยคนก็จะเริ่มแน่นละ เพราะว่าร้านอาหารจะเริ่มเยอะนะคะถ้าแพนไปด้านนี้ก็จะเห็นร้านของหวาน ของหวานเยอะมากนะคะ ก็สามารถเลือกทานได้นะคะส่วนของหวานตรงโซนเนี้ยก็จะเป็นของหวานแบบ ของหวานไทยอ่ะของแบบทับทิมกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบโปะน้ำแข็งเย็นๆกินให้สบายใจ จากบรรยากาศนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าทางเราขอแนะนำให้แต่งตัวสบายๆนะคะ <laughs> แต่งตัวแบบ สบายๆต้องพร้อมมาร้อนพร้อมมาลุยนะคะ
เพราะว่าคนเริ่มแน่นแล้วพอเข้ามาลึกๆคนเริ่มเยอะละ
ใช่ ใช่ แล้วก็ผลไม้ก็ยังมีอยู่นะคะ สำหรับใครที่อาจจะคิดว่าเฮ้ยผลไม้จะมีแต่แค่ช่วงกลางวันหรือเปล่า ถ้ามากลางคืนจะยังมีผลไม้ขายไหมยังมีนะคะ ทั้งผลไม้แล้วก็เกาลัดเลย วันนี้คอนเทนต์อาจจะ random นิดนึงนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะแต่จะขอแวะรีวิวไอศกรีมเมื่อสักครู่นะคะ ว่าเป็นไอติมที่chewy มากคือเป็นลักษณะไอศกรีมที่ดีนะก็คือแบบเหนียวเหนียวๆหน่อยหนึบๆหน่อยเนาะเรามาถึงแล้วนะคะ ร้านปลาหมึกย่างของเราเชิญดูคิวค่ะ ว่าไม่ได้พูดเกินจริง
จ้าด้านนี้ได้นะคะพี่รอไม่นานนะจ๊ะชิ้นในด้านนี้เลยจ้ะ
ก็ร้านนี้นะคะจะตั้งอยู่โซนกลางๆของเยาวราชเลยนะคะ มีชื่อร้านว่าน้องกายน้องก้าวน้องกาดปลาหมึกย่างเยาวราชนะคะ ก็คือรอคิวสักประมาณ
รอคิวประมาณอันนี้ขึ้นอยู่กับออเดอร์ที่เราสั่งด้วยนะคะ
10 นาที
ก็ถ้าสั่งแบบที่เขามีอยู่แล้วอาจจะประมาณ 10 นาทีเนาะ แต่ว่าถ้าสั่งที่เขาต้องย่างใหม่เนี่ยอาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะวนกลับมาเอาได้นะคะ
อืม อืม
ระหว่างนี้ก็สามารถเดินไปดูของได้
ไปกันต่อ
ร้านนี้เราก็ยังไม่เคยลองนะคะ แต่ว่าเห็นไฟร้านสว่างดีนะคะ <laughs> ก็เลยไปลองดูเดี๋ยวจะมารีวิวนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
ก็เลยแวะมา
เป็นยังไงคะ honest review รีวิวอย่างตรงไปตรงมาขอชิมหน่อย คนเธอคนหรือยัง
อ่ะลอง เป็นไง
เออ มันอาจจะจางเกินไปสำหรับคนไทยที่กินชาเข้มแบบเรา
มันอาจจะ ยังเป็นเมนูที่ไม่ใช่
ถ้าใครกินชาเข้มๆก็อาจจะไม่ชอบ ซอยนี้นะคะ ถ้าเดินเข้าไปนะคะ จะเห็นป้ายร้านน้ำเต้าหู้ตรงนั้นไหมคะ เราจะมีร้านน้ำเต้าหู้อีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าก็เป็นร้านที่มาลองกันได้นะคะ จะมีทั้ง Slurpee น้ำเต้าหู้ Slurpee น้ำลำไยนะคะ ใช่ก็ชื่อร้านน้ำเต้าหู้เลย แล้วก็จะแบบมีของหวานที่เป็นเหมือนแบบ ขนมจีนฟิวชั่นหน่อยๆนะคะ ก็คืออย่างเช่นแบบบัวลอยเผือกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาอาจจะมาปรับรสชาติให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นทานง่ายมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาลองกันได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ซอยนั้นคนแน่นมากนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้ข้ามไปเนาะก็ ไว้โอกาสหน้านะคะอินชาอัลลอฮ์เผื่อเราได้พาไปชิมร้านน้ำเต้าหู้นะคะ ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังพาข้ามมาซื้อปาท่องโก๋มิชลินนะคะ เป็นร้านปาท่องโก๋ที่ได้มิชลิน2 ปีนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ถ้ามาก็อย่าลืมมาแวะซื้อกันได้นะคะ อยู่ตรงต้นถนนเยาวราชเลยนะคะ อยู่หน้าเซเว่น ก็วันนี้คนเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไป แกะปลาหมึกชิมให้ทุกคนดูนะคะ บนรถละกันนะคะเพราะว่าวันนี้อาจจะแบบยืนกินอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ
บนรถละกัน
เพราะว่าคนเยอะมาก ไม่มีจังหวะให้เราได้หยุดยืนเลย
จริงเธอกินอะไรอ่ะ
น้ำเต้าหู้
หมดแล้วเหรอ
จริงๆเสียดายมากว่ามีอีกร้านหนึ่งว่าตอนแรกเราจะกะว่าจะซื้อขากลับใช่ไหมแต่ว่าขากลับอากงเขาปิดร้านแล้ว เป็นร้านจับเลี้ยงสำหรับใครที่แบบชอบน้ำสมุนไพรจะบอกว่ามีร้านหนึ่งอร่อยมากแบบ
อร่อยมาก
original คือเขาแบบทำไม่หวานแล้วก็ได้รสชาติจับเลี้ยงจริง ๆนะคะ แล้วก็ขายถูกมากคือขวดใหญ่มาก ยังขาย 50 บาทอยู่เลย คือ มาซื้อกี่ปีกี่ปีก็ยังขายราคาเดิมเนาะ 50 บาท
ราคาเดิม
ใช่ ก็อินชาอัลลอฮ์ไว้โอกาสหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสได้มารีวิวเยาวราชตอนที่ร้านอากงยังไม่ปิด จะพามาชี้เป้านะคะว่าน้ำจับเลี้ยงที่ถูกต้อง
เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนค่ะ เราเดินมาเจอร้านฮาลาลมาจากถนน พระราม4ใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ตรงเลยโรงพยาบาลสมิติเวชไชน่าทาวน์มานิดนึงนะคะ เราก็จะเจอร้านฮาลาลนะคะ แต่วันนี้พี่เขาปิดแล้วนะคะเราก็เลยไม่มีโอกาสได้เข้าไปชิมนะคะ
ปิดแล้ว ใช
ไว้โอ่ กาสหน้าเราจะมาชิมให้ทุกท่านได้
อินชาอัลลอฮ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็คืออยู่ตรงข้าม
ชื่อร้านซาร่าคาเฟ่นะคะทุกคน
อยู่ตรงข้ามกับธนาคารเลย
ใช่ แวะมากันได้นะคะ
โอเค ก็เป็น
แล้วก็ วันนี้เราอีกร้านหนึ่งที่เราไม่ได้ไปนะคะ พอเวลาแยกข้ามแยกแปลงนามไปนะคะ จะมีห้าง เป็นห้างของไชน่าทาวน์นะคะ ซึ่งหลายๆคนชอบไปจอดรถที่นั่น จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวจีน ชื่อร้านอาฝานถีนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านฮาลาลนะคะ ซึ่งพ่อครัวเนี่ย แล้วก็วัตถุดิบต่างๆเนี่ยส่งตรงจากเมืองจีนนะคะ ก็ที่สำคัญนะคะ เป็นบะหมี่เส้นสดที่เขาดึงกันสดๆเลยเหมือนที่ประเทศจีนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสนะคะ ก็สามารถเปิด Google Map ไปได้เลยนะคะ ชื่อ
มาลองดูสักครั้ง
อาฝานถีนะคะ search ไปเลยว่าอาฝานถีสาขาไชน่าทาวน์ก็จะขึ้นเลยนะคะ เพราะจริงๆเขาก็มีหลายสาขาแล้วเนาะก็ ถ้าใครจะตั้งใจจะมาเดินเยาวราชอยู่แล้วนะคะ แต่อยากจะหาอะไรกินให้มันอิ่มท้องก่อนจะมากินของหวานเนาะก็กินได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาฝานถีตรงถนนแปลงนามเนาะ search ว่าอาฝานถีไชน่าทาวน์หรือว่าจะเป็นร้าน นี้คนเมื่อกี้ก็ได้ที่เราถ่ายมาให้ดูนะคะ
ซาร่า
ซาร่าคาเฟ่ก็มาลองดูกันได้นะคะ ตอนนี้นะคะต้องเล่าก่อนว่าตอนนี้เรากำลังเลี้ยวเข้ามาในถนนบรรทัดทองเนาะหรือว่า ในเส้นสามย่านนั่นแหละนะคะเลยเยาวราชมาอีกแยกหนึ่งก็สามารถเลี้ยวกันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าของกินก็เยอะมาก
อุ้ยเจ๊วันเนี่ยหนูมา
เจ๊วันอร่อยมาก
ใช่เจวันนะคะก็คือเป็นร้านน้ำเต้าหู้ที่แบบเรียกได้ว่าน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องแบบตะโกนนะคะเพราะว่า อย่าใช้คำว่าหนึ่งชามขอใช้หน่วยเป็นกะละมังนะคะไม่แนะนำให้ท้องอิ่มมากเพราะว่ามันจะอิ่มมากแต่ว่าก็คิวอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะเมนูแนะนำก็คือเต้าหวยนมสดภูเขาไฟไมโลนะคะเลิศมากนะคะอาหารฮาลาลอีกร้านหนึ่งนะคะที่สามารถมารับประทานได้นะคะในถนนบรรทัดทองนี้ก็คือร้านเซียนเตี๋ยวนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในเชนของร้านบางโตนะคะเมนูก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะคะที่พิเศษหน่อยก็คือไม่ได้ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าใช้เป็นเส้นราเมงนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวหน้าเนื้อหรือข้าวมันไก่นะคะก็มีให้บริการเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูแต่ว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้ลงไปกินนะคะ วันนี้เรามาในธีมทัวร์ชะโงกถ่ายให้ทุกคนเห็นแต่ว่าเราไม่ได้ลงไปกินนะคะแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะคะเมื่อกี้เราเห็นขึ้นป้ายเนาะก็จะเป็นร้านอาหารฮาลาลที่จะเหมือนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งร้านนะคะที่จะมาเปิดเร็วๆนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ให้บริการ สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่อาจจะไม่สะดวกเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะแต่ว่าขับรถแล้วก็กังวลว่าจะเอารถมาจอดที่ไหนก็จะขอแนะนำว่าใต้สวนจุฬา100 ปีนะคะปักหมุดมาได้เลยว่าสวนจุฬา100 ปีข้างล่างนั้นนะคะชั้นใต้ดินเป็นที่จอดรถนะคะก็เดินได้ตลอดเส้นเลยเพราะว่าทางเส้นนะคะเป็นของกินของหวานหมดเลยเรียกได้ว่าวัยรุ่นต้องมาเช็คอินนะคะนี่ถึงแล้วนะคะเซียนเตี๋ยวของเรานะคะมีเมนูใหม่ด้วยนะคะเป็นจิ้มจุ่มนี่นะคะเราก็ถ่ายแผนบรรยากาศให้เห็นนะคะภายในร้านนะคะตอนนี้คนก็ยังแน่นอยู่นะคะเรียกได้ว่าบรรยากาศคึกคืนนะคะตอนนี้ สี่ทุ่ม 10แล้วเนาะคนก็ยังมีอยู่นะคะเรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่งแหล่งมัสโกนะคะของวัยรุ่นเดี๋ยวนี้นะคะเพราะว่าของกินเยอะมากแล้วก็เป็นของกินที่แบบทันสมัยอะแล้วก็รสชาติก็ปรับให้แบบตาม taste ของวัยรุ่นนะคะก็คืออย่าแปลกใจที่ทำไมเดี๋ยวนี้ทุกคนต้องเช็คอินบรรทัดทองนะคะเพราะฉะนั้นก็ ถ่ายให้เห็นแล้วนะคะว่าบรรทัดทองก็มีร้านฮาลาลนะคะให้วัยรุ่นมุสลิมมาเช็คอินเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ตามกันมาได้ค่ะ หลังจากที่เราไปตะลุยเยาวราชกันมานะคะนี่ก็คือทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะกินในมื้อดึกของเราวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกย่างนะคะที่เราต้องไปต่อคิวแต่ว่าเรียกได้ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะเพราะว่า
ได้มาเป็นกะละมังเลยอะ
ใช่ค่ะได้มา1กะละมังเต็มๆนะคะเรียกได้ว่าคุ้มมากแล้วรสชาติก็คือสดอร่อยน้ำจิ้มก็คือแซ่บเข้ากันนะคะหรือว่าปาท่องโก๋ มิชลินนะคะ อันนี้ก็คือขนาดขับรถกลับมาบ้านแล้วก็ยังกรอบอร่อยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีลิ้นจี่เอาไว้ล้างปากอีกหนึ่งถุงนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยังไงเราก็ขอลากันไปเพียงแต่เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ